ด่วนนายกประกาศพร้อมรับความเสี่ยงเปิดประเทศเคาะ 46 ประเทศเข้าไทยไม่ต้องกักตัว 1 พฤศจิกายนพร้อม สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการอัปเดตการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะเพิ่มประเทศที่ไม่ต้องกักตัวจาก 10 ประเทศเป็น 46 ประเทศ รายละเอียดรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ บิ๊กตู่โพสต์ Facebook ปรับแผนเปิดประเทศ Welcome 1 พฤศจิกายนนี้ เพิ่มเป็น 46 ประเทศ เดินทางเข้าไทยโดยไม่ต้องกักตัว สั่งสาธารณสุขเร่งฉีดวัคซีนโควิด เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 21 ตุลาคม 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โพสต์ Facebook ประยุทธ์จันทร์โอชา ถึงประเด็นการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หลังจากประกาศแผนยกเลิกการกักตัวสำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย ทั้งนี้จากที่กำหนดกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำไว้ 10 ประเทศ พิจารณาแล้วว่าจะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากประเทศเสี่ยงต่ำ 46 ประเทศ เริ่ม 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน หลังจากที่ผมได้ประกาศแผนยกเลิกการกักตัวสำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย โดยจะต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว เดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศ และเดินทางมาจากประเทศที่เราจัดว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อเราเห็นว่าสถานการณ์เปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้ว จากที่ในเบื้องต้นผมตัดสินใจว่าเราจะพิจารณาประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำเพื่อจะให้เดินทางเข้าไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัวอยู่ที่ประมาณ 10 ประเทศ แล้วจึงจะค่อยๆเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้น ตอนนี้ผมคิดว่าในสถานการณ์ใหม่ ถ้าเราต้องการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศให้มากขึ้น เพื่อกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวและภาคธุรกิจอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องที่เดือดร้อนกันอย่างมากมานาน เราจำเป็นจะต้องเดินหน้าเร็วกว่านั้น และทำตั้งแต่ตอนนี้ เพราะการที่จะรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนนั้น จะทำให้เราช้าเกินไป อีกทั้งนักท่องเที่ยวอาจจะตัดสินใจเลือกเดินทางไปประเทศอื่นไปก่อน ดังนั้นหลังจากได้ปรึกษาหารือกับหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ผมดีใจที่วันนี้จะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าเราจะเพิ่มจำนวนรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำกลุ่มแรก ที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัวเป็น 46 ประเทศ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว เดินทางเข้ามาในประเทศไทยโดยทางอากาศ และมีหลักฐานปลอดเชื้อโควิด โดยมีการตรวจก่อนออกเดินทางและตรวจเมื่อมาถึงประเทศไทย ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป แต่ทั้งนี้ทุกประเทศดังกล่าวคงต้องพิจารณาความเสี่ยงของประเทศไทยด้วยเช่นกัน ก่อนที่จะอนุญาตให้คนของประเทศเขาเดินทางมาประเทศไทยได้ ผมขอบคุณกระทรวงและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันทำภารกิจที่เต็มไปด้วยความกดดันนี้ พยายามแก้ไขและจัดการกฎระเบียบขั้นตอน และกระบวนการต่างๆมากมายในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งผมรู้ว่าทุกคนทุกฝ่ายพยายามกันอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้พี่น้องประชาชน สามารถกลับมาทำมาหากินกันได้อีกครั้ง โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราต้องเร่งเครื่องเตรียมความพร้อม และผมได้ขอให้กระทรวงสาธารณสุข เร่งเครื่องเรื่องการฉีดวัคซีนให้เร็วมากยิ่งขึ้นไปอีก แม้ว่าเราจะติดอันดับอยู่ในกลุ่มประเทศที่ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลกอยู่แล้วก็ตาม เรารู้ดีว่าการเร่งเดินหน้าอย่างรวดเร็วนี้ย่อมมีความเสี่ยงที่จำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มสูงขึ้น แต่ก็เป็นความเสี่ยงที่เราต้องยอมรับ ผมคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยเอง รวมถึงประเทศอื่นๆในโลก ต่างก็มีความสามารถในการรับมือกับความเสี่ยงของโควิด -19 ได้ดีขึ้น และเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด -19 ให้ได้ เราทุกคนมีบทบาทสำคัญในการช่วยกันลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดด้วยการการ์ดไม่ตก ผมขอให้ทุกคนยังคงรักษามาตรการทางสาธารณสุข มีวินัยในการสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือ และรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลอยู่เสมอ เพื่อที่เราจะได้เก็บเกี่ยวเรื่องดีๆเล็กๆน้อยๆจากช่วงเทศกาลวันหยุดสิ้นปีนี้กันได้บ้าง ขอบคุณครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก Facebook พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และ PPTV HD 36 นะครับ และนี่ก็เป็นการโพสต์ของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการการเปิดประเทศ ซึ่งจะเพิ่มประเทศความเสี่ยงต่ำจาก 10 ประเทศเป็น 46 ประเทศ ซึ่งรายละเอียดของแต่ละประเทศจะมีประเทศไหนบ้าง ถ้ามีรายละเอียดเรื่องนี้ทางช่องจะรีบนำมาเสนอบอกกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ